ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้ง เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปและยังคง
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ เปลี่ยนเอาใครทดแทนสักกี่หมื่นคน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง จะดีสักเท่าไรฉันไม่เอาสักอย่าง ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมัน
That's gonna work. Clap, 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 clap your hands. Kick on you. Clap, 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 clap your hands. That's gonna work.
เรานอนแล้วอ่ะ มันก็
เนื่องในวันเกิดลุงต้น
เนื่องในวันเกิดลุงต้นค่ะ
ลุงต้นก็ไม่มีอะไรมากให้เงินนิดหน่อยกับภรรยาแสนเดียว
ติ๊บ
ติ๊บ
โอ้
ค่าตกใจ
เดือนหน้าให้ไหม
เดือนหน้าก็ให้อีก
เดือนหน้าให้อีกโอ้เดือนให้เดือนละแสนเลยเหรอ
เออ
เรื่องรูดการ์ดยังเหมือนเดิม อันนี้
ช่วยประหยัดหน่อย
ประหยัดหน่อย
พอเกษียณแล้วช่วยกันประหยัดหน่อย
อันนี้เจ้าของวันเกิด
เชื่อเกษียณแล้ว
เกิดมา60 ปีแล้ว
แววก็บอกว่าแววจะโอนก่อนพอบอกเขาโอนไปเลย
ตัดแนวตั้งอ่ะ
ยังได้เงินเดือนครบอยู่โอนไปก่อน
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา
วิ่งไปเลย
เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
पहनू चुनर न पड़े तेरी नजर, पहनू चुनर चुनर न पड़े तेरी नजर, दिल फूलों का ये सागर, ये पल्लू नीचे जो सरनाना आजा सामे पलम सामे परम सामे सनम सामे।
จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
อ่ะอวยพรวันเกิดเพื่อนหน่อยสิคะสองคนอ่ะ อวยพรวันเกิดหน่อย
ก็อยากให้พี่ต้นมีความสุขอย่างนี้ตลอดไป
นี่ซึ้งแล้วซึ้งหมดซึ้งหมดซึ้ง
ให้คบเพื่อนดี
ให้เลือกเขาเพื่อนดี
เลือกคบเพื่อน
ให้เลือกเขาเพื่อนที่ดี
เพื่อนยี่เหี้ยมึงอย่าคบ
ไม่ได้อาจจะไม่เจอพี่ตาย
เรา ได้ จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ๆ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็ตั้งใจจะรักกัน
มาพายกลับมา
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ลุงไปดิไปเปลี่ยนกางเกงไปด่ะ
ควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
ไหน คงต้องเลือกเอา
ก็ตัวของเรา
การหลังเกษียณที่ว่า
ใจของใครของมัน
รถตู้เอ้ยรถอะไรนะรถไปเที่ยวสองคนเนี่ย
ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่า
เดี๋ยว เราไปทอดกฐินวันที่19
19
วันอาทิตย์
19อะไร
19 ตุลา
อ๋อ
22 ตุลาออกเลยครับ
โอ้
ล่องใต้
โอ้โห ล่องใต้สองคน ลุงสองคนใช่ไหม
ใช่ มีถุงป๊อป
ก๊อปด้วย
มึงจะไปทำอะไร22 ตุลา
ไม่ก็
ฝนตก
ไม่เกี่ยว
ปักใต้ หน้าฝน
ไม่มีแล้วมั้ง
หน้าฝนปักใต้เนี่ยหน้าฝนปักใต้เนี่ยมันจะช้ากว่าภาคกลางเดือน
แล้วสองคนนี้ไม่ได้ไปเหรอ
เลี้ยงหมา
เออปล่อยลุงตีปีกเลย
แบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน
สวัสดีครับพี่ต้น พี่แต้ม ให้เวลาผมพูดถึงพี่ต้นเนี่ย 3-5 นาที จริงๆแล้วเรื่องของพี่ต้นเนี่ยผมสามารถ พูดคุยได้ เป็นชั่วโมงไงนะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ต้นนะครับ ที่ตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาในกรมพลาพี่ต้นก็ประสบความสำเร็จ แก้ปัญหา ให้กับหน่วยงาน จนถึงปัจจุบันพี่ต้นก็ยังแก้ปัญหาให้กับหน่วยงาน เพียงแต่ว่าจังหวะชีวิตและโอกาสของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้พี่ต้นได้เป็นเจ้ากรมแค่นั้นเอง ยินดีกับพี่ต้นมากๆที่ ช่วยเหลือหน่วยงานราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ หลังจากนี้เนี่ยพี่ต้นเนี่ยจะเกษียณไป ชีวิตหลังเกษียณก็มีแม่บ้านคอยดูแล ให้แม่บ้านดูแลเถอะ นะ การออกกำลังกายของพี่ต้นเนี่ยมันบางทีผมก็ตกใจเหมือนกันนะวิ่งได้ยังไงเนี่ยเดินได้ยังไงเนี่ย 20,000 กว่าก้าวทุกวัน ผมทำไม่ได้ แต่พี่ต้นก็มาทำหน้าซีเรียสใส่ผมว่า เฮ้ย ผมกลัวเหลือเกิน ว่าจะอายุ100 ปี ผมก็ถ้า100 ปีมึงก็มาเผากูด้วยแล้วกัน จริงๆเพราะผมคงอยู่ไม่ถึงหรอก พี่ต้นบอกว่าพี่ต้นไม่เคยโกรธใคร แต่เชื่อไหม มึงอะโกรธกูบ่อยที่สุด ไม่รู้จะโกรธอะไรนักหนา งอนกูตลอด เคยไปเที่ยวบ้านผู้ช่วยทูตกัน ผมก็นอนอยู่แล้วพี่ต้นก็กรนใส่หูผมก็ไม่รู้จะทำไงก็บันทึกวิดีโอ เพื่อให้ดูว่า พี่ต้นทำอย่างเงี้ยนะผมนอนไม่หลับ แต่วันต่อมาผมนอนหลับเว้ย ไปช่วยทวดพี่แต้ม ไม่รู้จักให้มึงนอนกูเลย วันต่อมาผมนอนหลับเพราะว่า พี่ต้นจะเอาชนะผม แต่วันต่อมานี่ผมนอนสบายมาก และยิ่ง เรื่องการเล่นไพ่อะนะ วันไหนพี่ต้นเล่นได้ผมอะนะ พี่ต้นมีความสุข แต่วันไหนถ้าพี่ต้นเสียนะพี่ต้นงอนอีก ไม่โกรธใครแต่งอนกูอย่างเดียว เดิมเนี่ยพี่ต้นเนี่ยเป็นดาวเด่นมากเลยในรุ่น เอาขนมปังปี๊บ ไปฝังที่เกาะโกลัม แต่พอเราไปถึงเกาะโกลัม ผมเห็นหน้าพี่ต้นเนี่ยแล้วบางที สงสารเหลือเกิน ฝัง20 ปี๊บ เหลือไม่ถึงครึ่ง พี่ต้นคงจำได้ ตอนนั้นนะสิ่งที่คิดว่าโอ้ยตายแล้ว มรกตมรกตะของเราเนี่ยแย่แล้ว แต่ขนมปังปี๊บ เพียงไม่กี่ชิ้นเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าเราก็ไม่ได้ตายนี่หว่า ก็มีความสุขมากๆ อยากจะบอกให้พี่ต้นรู้ว่า ผมเพื่อนๆที่สนิทกัน รักพี่ต้น และครอบครัว ขอให้พี่ต้น มีความสุข แล้วก็ มีสุขภาพที่สมบูรณ์ อยู่ด้วยกันไปนานๆ ถ้าจะดื่ม เรียกผม เพราะผมชอบอยู่แล้ว เพื่อนกินอ่ะ ตอนนี้หายาก เพราะที่เหลือเนี่ยหมอแม่งห้ามหมดแล้ว เพราะที่เหลือเนี่ยหมอแม่งห้ามหมดแล้ว